สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะทุกคน คลิปนี้ตรงกับวันอังคารวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดต random กันค่ะ วันนี้แม่หมอทำคลิปเดียวเนาะ ข้อความด่วนที่สำคัญที่สุดนะคะคำสารภาพเนาะนะคะ จากใจของคนคนนั้นนะคะ เขาอยากสารภาพอะไรนะคะสิ่งใดที่เป็นข้อความด่วนที่เขาอยากบอกคุณในคืนนี้ มาดูกันค่ะ random ค่ำคืนนี้จะสุ่มตรงกับของท่านใดบ้างนะคะทุกคน หมอมิณอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบเนาะ แล้วอธิษฐานหรือนึกถึงหน้าเขาคนนั้น ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนเนาะที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง สามเหรียญใบแรกเลยค่ะ เงินขึ้นมาก่อนเลย บางท่านอาจจะบอกว่าอืมความรักตอนนี้อาจจะไม่อยากไม่อยากโฟกัสแล้วก็ได้ สนใจเรื่องการเงินการทองการเงินดีขึ้นนะคะ สามเหรียญเนี่ยนะนะถ้าค้าถ้าขายอยู่คล่องขึ้น หรือความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นกระจกส่องให้คุณนะคะ เห็นตัวคนคนนั้นนะเห็นเห็นเขาเป็นอย่างไรนี่แหละค่ะ เห็นไหมกระจกเนี่ยค่ะ คุณอาจจะดีลหรือคุยกับธาตุดิน ธาตุดินมีกันพฤษภมังกรนะคะ อัศวินดาบอันนี้นะคะ คุณอาจจะดีลหรือคุยกับธาตุลม ตุลกุมเมถุนหมอมินว่าคุณไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยงอแล้วตอนนี้ไม่แคร์เท่าไหร่ละ ความสัมพันธ์นี้ บางท่านตัดจบไปนะคะหรืออัศวินดาบเนี่ยความรักความสัมพันธ์ บางท่านมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ความขัดแย้ง มีปัญหาไม่เข้าใจ หรือนะคะเขาเป็นคนเดียว เอาแต่ใจดื้อดื้อรั้นนะคะไพ่ใบนี้นะไม่เคยฟังใครเลย ดูใบต่อมานะคะทุกคนคิงเหรียญนะคะคิงเหรียญก็ธาตุดินนะคะธาตุดินขึ้นมาสองใบเลยเอ่อตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างอืมแม่หมอว่าคุณตอนนี้เนาะแต่งตัวสวย หรือหล่อหรือดูดีนะคะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเรา หน้าเด็กลงมีความสุขมากขึ้นอ่าแต่ถ้าถามว่าคุณยังคงนึกถึงเขาบ้างไหมนะคะแม่หมอเห็นถือเหรียญอยู่แปลว่าเรายังนึกถึง แต่ไม่ได้แปลว่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ บางคนอาจจะนึกถึงบ้าง บางคนอาจจะมากหรือน้อยแตกต่างกันนะคะแต่ว่ามันนิ่งนะคะ ความสัมพันธ์นี้ หรือคุณไม่กระตือรือร้นแล้วก็ได้พอแล้วอยากจะตัดจบไปสามเหรียญเนี่ยค่ะอาจจะเป็นเรื่องราวบางท่านนะคะ มีความรัก third party คำว่า third party หนึ่งนะคะเขาดึงใครเข้ามาคือมาคบซ้อนกับเรานั่นแหละ หรือเราถูกดึงเข้าไป แต่คุณไม่เอานะคะใบนี้นะ หรือคุณเหนื่อยแล้วคุณพยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ใบต่อมาค่ะทุกคนหกถ้วย นะกรณีบางคนน่ะเคยวนเวียนกับสิ่งเก่าๆเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับมาหลายรอบให้ให้อภัยก็อาจจะหลายครั้งแล้วก็ได้ กรณีบางคนยังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะหรือหกถ้วยนี้อนาคตใกล้ๆบางคนอาจจะมีคนเดิมมาตื้อง้อคุณไหมได้ด้วยนะคะ นะคุณอาจจะดิวหรือคุยกับธาตุน้ำมีกรกฎมีนพิจิก นะหรือความรักคุณเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะบางท่านบางกรณี The High Priestess ค่ะ แน่นอนล่ะค่ะเรา เราเจ็บไหมเราเจ็บ แต่เราเก็บอาการ นะคะเก็บความรู้สึก High Priestess เนี่ยแม่หมอบอกเลยนะสวยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าท่านชายก็แทนเพศเราเองเพศไหนก็ตามคือช่วงนี้คุณจะดูดี มีคน ลองดูนะคะคุณจะชมคุณว่าหน้าเด็กลง นะคะแล้ว High Priestess เนี่ยคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเรียนรู้นะคะถือหนังสือในเนี่ยเป็นคนรอบรู้อยู่ตลอดเวลาคือเรียนรู้ไม่ได้แปลว่าจากตำรับตำราเสมอไปหรือในในองค์กรเสมอไปนะคะเรียนรู้ใน โลกโลกภายนอกก็ได้จากประสบการณ์ที่เราเจอมานะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนรอบรู้ ใบนี้นะคะเป็นคนเก่งด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่หมอบอกเลยว่าบางท่านน่ะนะนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิม บางคนชอบปฏิบัติธรรมไหว้พระนะคะถ้าความรักนี้ไม่ชัดเจนหายปีเทศถ้าตีความรักนี่จะไม่ชัดเจนทันที นะคะโยกกันกับสามเหรียญนะคะทุกคนไม่ได้แปลว่าสามเหรียญต้องความหมายแบบนี้มันต้องมีใบที่โยกกัน กับ High Priestess แบบนี้หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือกรณีบางคนถูกดึงเข้ามาด้วย นะคะ นะเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมนะคะคำว่าดึงหมายถึงรักรักซ้อนนั่นแหละค่ะทุกคนเอามาซ้อนกับคุณอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่ชัดเจนด้วย หรือคุณเพิ่งไปรับรู้มาก็ได้นะคะ The World คนเกิดวันเสาร์บางคนคุยกับคนไกลหรือต่างชาติ หรือ The World เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงไกลอย่างเดียวนะคะบางคนก็ไม่ได้อยู่ไกลหรอกแต่ความหมาย The World ยังหมายถึง การสิ้นสุดค่ะทุกคนสิ้นสุดอะไรเราหมอมินสิ้นสุดหมายถึงนะคะคุณลองนึกไปว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่กับคนนี้ กี่เดือนกี่ปี แม่หมอว่าคุณน่าจะรู้แล้วว่าคุณจะไปต่อได้หรือพอแค่นี้ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนอะไรเราได้เยอะได้เรียนรู้ The World คือ major สุดท้ายนะคะของไพ่ชุดใหญ่ แปลว่าเรา คิดอะไรมาทบทวนมาดีแล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าจะเติบโตได้หรือมันตันแล้วหรือมันสิ้นสุดแค่นี้ นะคะคุณเป็นคนฉลาดรอบรู้อย่างที่พูดนะคะพี่เทศ นะคะและประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนเราได้เยอะเป็นคนรู้กว้างด้วยค่ะทุกคนใบนี้นะคะ อืม ที่จริงคุณเป็นคนที่มีอะไร เขาเรียกว่าเพรียบพร้อมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะบางคนหน้าที่การงานก็ดีเห็นไหมคะคิงเหรียญขึ้นมาหน้าตาทางสังคมก็มีเงินทองก็มีนะคะ คือมีอะไรพร้อมหลายๆอย่างแต่แน่นอนล่ะค่ะทุกคน ก็ต้องการความรักแต่ถ้าความรักแล้วหนึ่งไม่ชัดเจนนะคะหรือสอง คุณนั่นแหละค่ะเป็นแฟนเป็นคนคบเป็นคนมาก่อนเป็นครอบครัวเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรืออีกกรณีหนึ่งนะคุณเข้าไปโดยที่เขายังมีใครบางคนดึงคุณเข้าไปนะคะทุกคนเขามีแฟนแล้วหรือคนที่เขาคบมาก่อนแล้วเขาไม่เคยชัดเจนเนี่ยแม่หมอว่าคุณถอยแล้วนะ นะคะขออีกหนึ่งใบสุดท้าย สี่ไม้เท้าทุกคนต้องการความสุข ใบนี้นะคะเนี่ยสี่ไม้เท้าบางคนคบมานานแล้วบางคนเป็นแฟนเป็นครอบครัวหรือคาดหวังที่จะเป็นอนาคตนะคะ พึ่งพาได้พึ่งพาหมายถึงพึ่งพากันและกัน support จิตใจก็ได้ถ้าคุณเป็นคนที่มั่นคงเรื่องเงินทองดูแลตัวเองได้ดีคือ support ทางจิตใจคุณคาดหวังแบบนั้นนะคะถ้า support จิตใจได้ไหมแม่หมอว่าอืมนะคะเขาดึงใครเข้ามาลักษณะนี้หรือไม่เคยชัดเจนนะคุณแม่หมอว่าใจมันก็ต้องทุกข์อยู่แล้วล่ะ คุณอยู่ได้แล้วนะคะคุณมีความสุขดีด้วย นะคะเห็นไหมสวยด้วยดูดีมีเสน่ห์มีเงินมีทองมีความคืออย่างน้อยคุณดูแลตัวเองได้ดีอะค่ะไพ่พวกนี้มันนิ่งแล้วนะ คุณตัดนะคะใบนี้หรือบางท่านเป็นประเด็นความไม่เข้าใจ นะคะได้ด้วย บางคนยังไม่ได้มีสถานะเลยนะแม่หมอเห็นคุณอาจจะกำลังคุยแต่ความสัมพันธ์เนี้ย นะ ยังไม่มีอะไรแน่นอนอ่ะมันขึ้นมาลักษณะนี้ บางคนคุยกับคนทางไกลมาดูกันค่ะ ข้อความด่วนที่สำคัญที่สุดที่เขาอยากสารภาพอยากบอกคุณ The Lover ใบแรกเลยคุณอาจจะดิวหรือคุยกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนธาตุลม เอ่อนะคะทุกคนที่จริง The Lover เนี่ยนะปกตินะตามเนื้อไพ่เลยนะเป็นเป็นรัก เป็นรักเราที่รักทางเลือก ยังไงล่ะหมอรักทางเลือกหมายถึงไม่ได้คบกับเราคนเดียวถ้าคุณคุยก็คือเอาง่ายๆไม่ได้ว่าคุณจะมีสถานะเสมอไปบางท่านคุยเขาก็ไม่ได้คุยคนเดียวไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะ หรือถ้าเป็นแฟนเนี่ยแน่นอนละความสัมพันธ์นี้มันเป็น third party เขาแอบคบซ้อนอย่างนั้นนะคะหรือดึงใครเข้ามา หรือคุณดึงถูกดึงเข้าไปเห็นไหมคะในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ The Chariot นะคะมาดูไพ่ The Chariot นะคะทีนี้ คุณอาจจะดิวหรือคุยกับชาวกรกฎธาตุน้ำทีนี้มาดูไพ่ The Chariot นะคะความหมายคนละอย่างแล้วนะบางท่านอาจจะเป็นประเด็นนี้บางท่านอาจจะเป็นประเด็นเรื่องความไม่เข้าใจ จำอัศวินดาบได้ไหมคะ หรือความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ไม่ชัดเจนคุณก็จะตัดไปทีนี้มาดูความหมาย The Chariot หนึ่งคนนี้อาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลถ้าไม่ได้อยู่ไกลเขาก็ทำงานเกี่ยวกับรถแต่ถ้าไม่เกี่ยวทั้งหมดเลยแปลว่าอะไรเหรอหมอความสัมพันธ์นี้คุณมีปัญหาไม่เข้าใจกัน แต่จะแต่ว่าจะมีใครบางคนที่ที่เขาชอบควบคุม นะคะพอแง่แม่งอน มันแตกต่างกันบางคนเรื่องความห่างไกลบางคนทัศนคติแต่ใบนี้แม่หมอว่าการเดินทางเขาขึ้นถ้าขึ้นมาหลายหลายคลิปแล้วนะคะ ถ้าคุณ คุยอะไรก่อนหน้าที่จะมีประเด็นเนี่ยนะคะที่มันมีปัญหากันเนี่ย นะคะ ถ้าเรื่องการเดินทางแม่หมอว่ามีคนบางคนกำลังคิดที่อยากจะเดินทางมาหาคุณ ความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเขาอยากจะไปต่ออยู่นะคะ อยากพยายามเห็นไหมดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่ ดอกไม้เนี่ยสิบนะคะสิบถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เเขาคิดถึงคุณนะคะในด้านความรักที่เข้าใจเขา ความรักที่อบอุ่น ความรักที่ผูกพัน หรือบางท่านก็คือคบกันเป็นแฟน คบกันมานานหรือเป็นครอบครัวได้ด้วยใบนี้นะหรือ ในที่สุดก็คือบางคนก็คือแต่งงานมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วนะคะ ใบนี้ขึ้นมาเนาะ อัศวินดาบค่ะเหมือนคุณเลย คนละใบ นะบางท่านเป็นเรื่อง บางคนไม่ได้อยู่ไกลเลยนะ เช่นเป็นแฟนกันนี่แหละ อยู่เป็นครอบครัวแต่อีกคนนึง นะคะคุยไม่ได้เลยเอาแต่ใจนะคะสองใบนี้ นะ เก้าดาบ นะธาตุลมตุลกุมเมถุนสองใบนี้ คนคนนี้คิดมากนะคะ คิด ถ้าถ้าใครสักคนที่ ถ้าสมมตินะคะมีปัญหากันแล้วเขาไม่ไม่แคร์เราเนี่ยเขาจะไม่มานั่งคิดนั่งเครียด นั่งกุ้มเกี่ยวกับเราค่ะ แสดงว่าเขาก็มีใจ มีความคิดถึงหรือ เราก็ยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขานั่นแหละ เขาคิดมากนะคะ เขาเครียดเกี่ยวกับตัวคุณ นะคะบางท่านเป็นประเด็นเนี่ยนะคะความไม่เข้าใจกัน คำว่าไม่เข้าใจไม่ได้แปลว่าเราต้องคบเสมอไปนะบางคนคุยกันนี่แหละแต่คุยไม่รู้เรื่องเลยช่วงเนี้ย หรือถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวนะคะมันมันก็มีปัญหาขัดแย้งอย่างนั้นได้ด้วย หรือบางท่านเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ คนคุยก็ตาม แต่เขาไม่ได้คุยคนเดียว บางท่านก็เป็นแฟนเป็นครอบครัวก็มีประเด็นนี้ค่ะ เนี่ยเขาคบเขาเรียกว่าเป็น third party เนาะ third party คือรักเราสองสามคน นะคะคบซ้อนพวกนี้ได้หมด เขานั่นแหละค่ะคบซ้อนอะโดเวอร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์ บางคนความรักนี้แน่นอนละค่ะ เมื่อนิ่งห่างกันออกมา มาทบทวนค่ะ The World คือสิ้นสุดคือการทบทวนการตกตะกอนความคิด สุดท้ายสามเหรียญไพ่เหมือนคุณเลย เอ่อทำอะไรนะคะ ทุกคนกระจกเนี้ยมันมันส่องสะท้อนถึงพฤติกรรมเราได้นะว่าเราทำอะไร นะคะ มาอ่านใจดีกว่าค่ะ นะคนนี้ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจ หรือบางคนเป็นดวงมีเสน่ห์มากๆนะคะ อ่าบางคนมุทะลุดุดัน บางคนคุณเจอคนที่คิดมาก หรือตอนนี้เขาเครียดเกี่ยวกับคุณ แปดดาบไปแรกเลยค่ะ ความอึดอัดความกดดัน คุณปิดกั้นกันไปไหม เอ่อบางท่านเป็นรักต่างวัย หรือบางคน ถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวนะคะใบนี้มีลูกด้วยกัน แต่ถ้าไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ คุณลักษณะเห็นไหมคะ คนคนนี้นึกถึงอะไรคะหนึ่งคุณน่าจะ support จิตใจเขาได้เห็นไหมคะถ้าที่คนนี้ดูแลใส่ใจ ก็คือคุณ support จิตใจเขาเวลาเขามีทุกข์มีปัญหาก็มีเพื่อนคุย มีคนคุย เหมือนคุณที่เข้าใจ ตอนนี้ไม่ได้คุยถ้ามีประเด็นแม่หมอว่าเขาอึดอัด นะปัญหารอบด้าน ควีนถือถ้วย ราชินีถือถ้วย บางท่านคุยกับพ่อไม้แม่ไม้หรือความรักนี้ อัศวินอาควีนถือถ้วยนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ เข้าใจเขาทุกอย่าง มีความรักที่อบอุ่น เป็นคนที่เข้าใจ เป็นคนที่ คือเป็นลักษณะที่นะคะใบนี้นะคะ แม่หมอว่าเขามีใจให้คุณ เขารู้นะนะคะ ว่าคุณก็จริงใจกับเขาเนี่ยแหละค่ะ Emperor ราศีเมษคนเกิดวันอังคาร เอ่อแน่นอนล่ะคนคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้าง มีหน้าที่การงานค่อนข้างโต เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นลูกจ้างก็คือหน้าที่การงานค่อนข้างโต ใบนี้หมายถึงธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ทุกคนต่างชาติได้ด้วย เพียงแต่นะคะไพ่ใบนี้นะแม่หมอว่าถามว่าเขารักไหมเขารัก เขาคิดถึงแต่เขาเขางอไม่เก่งนะคะ เอาง่ายๆเลยอ่าคุณบล็อกกันไปไหมเจ็ดไม้เท้าเนี่ย หรือไม่ถึงกับบล็อกก็คือปิดกั้นนะมีกำแพงปิดใจอ่ะไม่คุยนะคะ นั่นแหละค่ะอัศวินถ้วยคนนี้อยากง้อคุณนะแม่หมอทำคลิปมาช่วงเนี้ยสองสามวันเนี่ยคลิปนี้อาจจะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วคลิปเมื่อวานก็ได้ แม่หมอนะคะประเมินดูแล้วมีคนอยากมาง้อคุณ หรือไพ่อ่านกลับกันคือเขาคิดว่าคุณ นะคอย คือถ้าคุณเคย take action เคยทักเข้าไปก่อน หรือมีปัญหาคุณก็ง้อ คำว่าง้อนี่หมายถึงการทักไปก่อนแบบนั้นก็ได้นะคะเขาอาจจะรอคุณทักไป หรือถ้าคุณบอกพอแล้วหมอฉันไม่ทักไป คนคนนี้อยากง้อคุณนะ นะแต่เขาแต่แม่หมอว่าเขาก็ค่อนข้างเป็นลักษณะแบบ เออง้อไม่เก่งมีอีโก้ด้วยนะคะอัตราตัวตนสูง เก้าเก้าไม้เท้าไม่กล้าสู้หน้านะคะ เนี่ยไม่กล้าสู้หน้าด้วยง้อไม่เป็นแถมไม่กล้าสู้หน้า นะคะ ไม่กล้าสู้หน้าทำผิดแล้วหนีปัญหา เด็กถือไม้เท้าค่ะ หมอมินว่าคนนี้พยายามที่อยากจะสืบส่องคุณส่องเนี่ยแม่หมอเคยขยายแล้วนะคะ มันไม่ได้แปลว่าส่องเนี่ยคืออาการของคนที่อยากรู้อยากเห็นเรื่องเราหมายถึงคนคนที่คุณมีประเด็นเนี่ยแหละค่ะ แม่หมอไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะคะ อ่าเช่นนะคะในเฟซในไลน์อินสตาแกรมเขาส่องคุณถ้าตรงเนี้ยมันยังหมายถึงถ้าคุณเขารู้จักบ้านช่องที่ทำงานเขาอาจจะ survey ไปแถวนั้นแบบนั้นได้ด้วยค่ะ อืม หกไม้เท้าไพ่แห่งความสำเร็จหกไม้เท้าค่ะที่จริงอ่ะคุณได้ใจเขาไปเต็มๆเลยนะ ที่ผ่านผ่านมาความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทใส่ใจเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะมันผ่านอะไรมาเยอะคุณกับเขา นะคะแปลว่าคุณได้ใจเขาไปแล้ว นะคุณชนะใจเขานั่นแหละค่ะ นะคะด้วยความเป็น Emperor ของเขานะคะด้วยความเป็นอัศวินถ้วยเป็นคน friendly นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือบางคนเพราะว่าเขาหน้าตาดีหรือไม่ก็หน้าที่การงานโตเขามักจะมีคนเข้าหาเขาอยู่เฉยๆก็มีคนเข้าหา แต่แน่นอนล่ะค่ะ ตรงนี้แม่หมอว่าคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆ สามดาบค่ะ เจ็บปวด มีเรื่องราวที่เสียใจที่ผ่านมานะคะไปแม่หมอเคยเอาสำรับนี้มาทำนะ ถ้าสามดาบสำรับนี้มันก็คือความหมายอันเดียวกัน แต่ท่านให้เพิ่มเติมเห็นไหมคะ ใบไม้ ต้นไม้มันแตกระแหงอะนะคะความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาไม่เคยหล่อเลี้ยงความรู้สึกคุณเลย ไม่เคยรดน้ำพรวนดิน ไม่เคยรักษาน้ำใจคุณ บางทีเป็นคำพูดของเขาที่เขามั่นมากๆนะ ที่เขาดูแลคุณก็ได้ หรือแม้แต่เขาคิดว่าเขามีคนเข้าหาเยอะแยะนะคะนะคะหรือไม่สามดาบก็คือพูดจาทิ่มแทงความรู้สึกแม้แต่เรื่องเรื่องราวที่เอ่อเป็นเรื่องราวของรักซ้อน third party พวกนี้ได้หมดนะคะ เนี่ยเขาเสียใจไม่เสียใจ The Hermit เอ่อนึกนึกถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมา นึกแบบมีเหตุผลถามว่าเขาโดดเดี่ยวเขาเหงาไหมเหงานะคะอ่าเขาขาวที่เห็นโปรยอยู่เนี่ยเป็นหิมะนะคะทุกคนภาพเนี่ยแล้วก็เหน็บหนาว ตื่นรู้ใบเนี้ยคิดถึงคุณอยากง้อนะใบนี้ มีคนอยากง้อคุณใจจะขาดนะแม่หมอพูดอย่างนี้เลยไม่รู้เป็นของใคร มันขึ้นมาคล้ายๆลักษณะไม่แตกต่างกันนะคะกับคลิปอื่นๆอย่างเงี้ยสองสามวันมาเนี้ยแต่ความสัมพันธ์นี้เขานิ่งมากหรือคุณนิ่ง ถ้าสภาวะนิ่งคุณเห็นไหมนะคะดาบอยู่ตรงเนี้ยนะคะความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าแน่นอนละในสภาวะนิ่งเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาก็อึดอัดละค่ะ เจ็บปวดไหมเจ็บปวดอะสามดาบนะคะนะพยายามทนนะคะทุกคนอดทนที่จริงก็คิดถึงคุณมากๆอ่ะแต่เก็บอาการเก็บความรู้สึกอย่างเงี้ยได้ด้วย The Judgment ค่ะเป็นไพ่เวรกรรมเป็นไพ่ของผลของการกระทำนะคะ เห็นไหมคะแสงทองที่สอที่สาดส่องมาต้นไม้ดอกไม้ก็ผลิบานแปลว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าคิดว่ามันตัดจบกันไปหรือห่างกันไปคนคนนี้เขาอยากรื้อฟื้นนะคุณ อยากชัดเจนอะอยากเคลียร์ความสัมพันธ์อ่า The Devil คนเกิดวันพุธกลางคืนนะถ้าถ้าเจอ The Hermit หรือไพ่พระพวกเนี้ยถ้าเขาคุยกับคุณคบกับคุณเป็นแฟนคุณอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปลุ่มหลงกับบางอย่างตอนนี้น่าจะได้ตื่นรู้แล้วถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือลุ่มหลงหรือความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาคิดว่าที่ผ่านมาเขาเจ้าชู้ตอนนี้ถ้าตีความหมายไพ่ด้วยค่ะอาจจะเขาอาจจะคิดนะคะว่าเออเขาเริ่มวัยกลางคนอายุเริ่มเยอะนะเคยมีคุณเป็นครอบครัวเป็นแฟนนะคุณคือความรักที่มั่นคงกำลังคิดแบบนี้แหละค่ะอ่าดูใบต่อมานะบางท่านก็คืองัดข้อกันนั่นแหละค่ะมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่จุกจิกยุ่มยิ้มปัญหาเรื้อรัง ถ้าท่านใดขัดแย้ง แต่ใบนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรัง เพียงแต่คุณเป็นเรื้อรังประเด็นไหนอ่ะถ้าเรื่องเขาเจ้าชู้แม่หมอบอกเลยว่าคุณจับได้ไม่รู้กี่รอบ แต่ตอนนี้คุณไม่ทนแล้วนะ มันมันเต็มแล้วค่ะ แน่นอนละค่ะ คนเรามันมี limit อะนะคะ เต็มหมดละ หรือห้าไม้เท้ายังบ่งบอกนะคะว่า บางท่านเป็นเรื่องคนหมู่มากมาทำให้เราไม่สบายใจ ทำให้เรามีปัญหากัน นะ อ่าเจ็ดถ้วยค่ะ ตรงเนี้ย คนคนนี้เขากลัวอะไรรู้ไหมคะ กลัวว่าคุณไปคุยกับคนอื่นไหม หรือตอนนี้คุณมีคนคุยมาคุณคุยใหม่หรือเปล่า หรือถ้าเขาตัวเขาเนี่ยแหละค่ะที่ผ่านมาที่ทำผิดพลาดคุณเห็นไหมเจ็ดถ้วย ความเจ้าชู้ เป็นเหมือนทำแบบ friendly เด็กเหมือนไม่ไม่รู้จักโตนะคะ แม่หมอไม่ได้หมายถึงต้องอายุน้อยเสมอไปนะ นะ เจอใครก็ลุ่มหลงได้ง่ายนะ ตรงเนี้ยเผลอใจได้ง่าย อืม แต่ตอนนี้นะคะ เป็นยังไงเขาก็เจ็บแล้วค่ะ หกดาบ เขากลัวคุณจากเขาไป หรือความสัมพันธ์นี้เรา move แล้ว แต่เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ มีคนอยากมาง้อคุณนะคะ อยากได้โอกาสใหม่ วิวคนเกิดวันพฤหัสนะคะ อยากให้โชคชะตาหมุนกงล้อเนี่ยโคจรมาเจอคุณ อืม คุณคือความรักที่มั่นคง นะ คุณคือความรักที่ผูกพัน คุณคือความสุข หรือถ้าคุณคบก็คืออยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณเป็นเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็คืออยากกลับบ้านนั่นแหละค่ะ อยากคืนรัง มาดูนะคะ ถ้าเขาอยากบอกล่ะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง Emperor นะคะ ใบแรกเลยเขารักคุณนะคะ High Priestess เขาน่าจะเคยทำอะไรที่ไม่น่ารักกับคุณ The Sun คุณดูสวย คุณดูหล่อ คุณดูดีมากเลยเขาส่องคุณ เหมือนคุณมีความสุข เหมือนคุณหน้าเด็กลง The Sun นะคะ ตอนเราทุกข์เราก็ทุกข์กันเนาะนะคะ หกถ้วยเขายังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ บรรยากาศบรรยากาศเก่าๆที่เคยมีคุณ นะคะ แต่ตอนนี้เขาคงคิดว่าคุณน่าจะปิดกั้นเขาหมายถึงใจนะคะ ปิดกั้นใจ นะ มีกำแพงมันนะคะ หรือเอาง่ายๆ ปิดกั้นจริงๆ คือบล็อกกันไป นะคะ เดทนะคะ ความสัมพันธ์นี้ มัน มัน มันจบนะคะ ทุกคน แต่คนคนนี้เขาอยากรื้อฟื้นกับคุณน่ะ เก้าเหรียญนะคะ อืม นะคะ เมื่อก่อนนะคะ เขาอาจจะเคยมี มีเงินมีทอง มีเงินก้อนเข้ามานะคะ หรือมีหน้าที่การงานโต มีคนเข้ามาหาเยอะแยะเลย เลยเหมือนหลงไปก็ได้นะคะ ทุกคน ลุ่มหลงตัวเองแบบนั้นนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาส่องคุณแม่หมอว่าเขาส่องคุณอยู่ เขาคิดว่าคุณ คุณอยู่ได้อะ คุณไม่ทุกข์ไม่เศร้าอะไรเลย นะ แต่เขาทุกข์ใจมากมายอะ แฮงแมนนะคะ อืม เขาคงรู้ตัวนะว่า นะความสัมพันธ์นี้ เขานี่แหละค่ะทำปัญหาเนี่ยแหละค่ะเนี่ยที่มันติดขัดมีปัญหาเป็นเพราะเขานี่แหละค่ะสร้างปมปัญหา ความสัมพันธ์นี้นิ่งแล้วนะเขาเขาคิดว่าคุณคงไม่ไปต่อกับเขา นะแปดดาบอึดอัดค่ะทุกคนหนึ่งดาบเขาอยากเคลียร์ความสัมพันธ์อยากคุยกับคุณ มีคนอยากอยู่กับคุณจนแก่จนเฒ่าคบกันบางท่านเป็นครอบเป็นครัว คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขายังเป็นครอบครัวยังเป็นความรักผูกพัน นะคะ พวกเนี้ย ไพ่เห็นไหมคะเอาขึ้นมาอีกละ สิบถ้วยสิบเหรียญแน่นอนละค่ะ เอ่อมีคนอยากคบกับคุณจริงจัง นะคะอยากกลับเข้ามาแล้วเริ่มคบกันใหม่เริ่มต้นใหม่แต่ถ้าท่านใดคบกันแล้วผูกพันกันยิ่งเป็นครอบครัวแต่งงานกันใบนี้นะคะเห็นไหมสองใบสามใบขึ้นมาเลยเนี่ย เขาอยากกลับมา ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนอะไรเขาได้เยอะเหมือนกันนะ จัดเมนต์นะคะ เดอะมูนนะคะคนเกิดวันจันทร์คนคนนี้ทุกข์เศร้าแต่เรื่องของคุณนะเขาไม่กล้าสู้หน้าคุณน่ะ นะผูกพันกับคุณนะคะเขาผูกพันกับคุณ นะแล้วก็แน่นอนล่ะเขาเคยทำอะไรลับหลังคุณไว้ แอบคบซ้อนแอบทำอะไรลับหลังแอบแชทแอบคุยพวกนี้นะคะ เนี่ยแทงเราข้างหลังเจ็ดดาบไม่ไม่ซื่อสัตย์น่ะ นะคนคนนี้อยากทักคุณไปนะคะทุกคนเขาจะอดทนไม่ไหว หรือความสัมพันธ์นี้เขารู้นะความรักที่ ผู้รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวผู้ให้ก็ให้จนผู้รับเคยชิน ความรักมันไม่เท่าเทียม บางคนให้ใจให้ความรู้สึกดีบางคน support แม้กระทั่งเรื่องเงินทอง นะคะ เขารู้นะว่าเขาเป็นคนที่รักแต่ตัวเองคนนี้ขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วก็ เห็นแก่ตัวน่ะแปดถ้วยความรักนี้ เดินจากกันมาแล้ว The Fool ชีวิตเขาก็ล่องลอยไปวันๆล่องลอยแม่หมอไม่ได้หมายถึงตัวเขานะคะบางที The Fool ยังหมายถึงตรงๆอย่างนี้ก็ได้นะเมื่อก่อนเคยมีคุณดูแลใส่ใจเป็นหลักเป็นฐานให้ นะมีอะไรก็คือมั่นคง แต่พอไม่มีคุณชีวิตของเขาก็ทั้งเวิ้งว่างว่างเปล่าเป็น The Fool ค่ะการเงินการทองก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่มั่นคง แต่ถ้าเขามีเงินมีทอง The Fool นี่ความหมายคือใจของเขานะที่มันโหวงเหวงอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบเต็มเหมือนคุณที่อยู่เคยมีคุณนะคะเห็นไหม เนี่ย อ่า เขาส่องคุณนะคะทุกคนคนนี้เสพติดการสืบส่องคุณบางท่านรักเพศเดียวกันเก้าถ้วยเป็นสภาวะเห็นไหมคะเป็นความรักที่อบอุ่นแต่ถ้าตัวเขาเคยเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นลักษณะนี้นะเก้าถ้วยเก้าเหรียญ เขา เขาเป็นคนมีเสน่ห์หรือเป็นคนมีเงินมีทองมีคนเข้าหาเขานั่งอยู่เฉยๆก็มีคนเข้าหา แต่มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเต็มอะค่ะ เห็นไหมเนี่ยไพ่ภาพพวกนี้นะคะเต็ม คือคุณเท่านั้นน่ะ นะ The Magician คนเกิดวันพุธนะคะ คนคนนี้วางแผนอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์มาทุ่มเทใส่ใจโฟกัสที่คุณ สุดท้ายเนาะ เอาที่ว่าถ้าคุณล่ะอยากบอก คุณอยากบอกอะไรเขา แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนี้อยากบอกอะไรฝั่งคุณบ้างนะคะ แต่คงไม่ได้ไปตรงกับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกทุกท่านนะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนที่อยากบอกเนาะนะเอาที่แม่หมอเปิดนี้แล้วกันนะ มาดูกันถ้าคุณอยากบอกคุณอยากบอกอะไรเขาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณด้วยนะคะ เด็กถือถ้วย นะ คุณบอกว่าความรักนี้ ถ้า ถ้าเขาอายุไม่ได้ห่างไกลคุณมากเขาทำตัวเหมือนเด็กนิสัยเหมือนเด็กเอาแต่ใจ ไม่มีความรับผิดชอบ คุณเบื่อหรือความสัมพันธ์นี้อย่าลืมนะคะไพ่เด็กเนี่ยยังหมายถึงอยู่นะถ้าความสัมพันธ์นี้คุณคบกับเขานาน คำว่านานแน่นอนค่ะเป็นปีสองปีอย่างเงี้ย แต่ความสัมพันธ์มันยังเป็นไพ่เด็กคือไม่พัฒนายังเตาะแตะเตาะแตะเหมือนเราทำงานละค่ะคุณทำงานกี่ปียังอยู่บันได ขั้นหนึ่งอย่างเงี้ย <laughs> เนาะนะคะทั้งที่เราใส่ใจเราพัฒนาอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนคุณทุ่มเท คุณเบื่อที่มันไม่ชัดเจนหรือคุณเบื่อที่เขาเป็น ความรักที่แบบ ไม่โตเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมเบื่อ ที่จริงคุณก็มีเสน่ห์นะคุณก็มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายแต่คุณไม่อยากมีใครอ่ะตอนเนี้ย เลี้ยงแมวดีกว่าหรือน้องหมาน้องแมวดีกว่า นะคะ อืม อัศวินเหรียญค่ะ ตอนนี้เหมือนโฟกัสเรื่องเงินทอง คุณคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน The Moon ความสัมพันธ์ที่มันขมุกขมัวมันมองไม่เห็นอนาคต คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะเก้าเหรียญ อยู่กับตัวเองได้รักตัวเองมากขึ้น คุณบอกคุณสนใจแต่เรื่องเงินทองเออนะคะเชื่อไหมโสดแล้วรวยรวยเนาะนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาโสดสวยหล่อและรวยมาก นะคะมีเงินมีทองหรือไพ่นี้หมายถึงการดูแลตัวเองได้ดีหรือรักตัวเองมากขึ้นใส่ใจตัวเองมากขึ้น แต่งตัวสวยดูดียิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ มีความสุข นะคะคิงดาบคุณไม่เอาบางคนไม่เอาแล้วนะใบนี้ นะ หรือถ้าคุณบอกว่าเออเขาเนี่ยแหละค่ะพูดตรงพูดแรงไม่เคยถนอมความรู้สึกคุณถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเขาหรือแก้ปัญหาคือแก้ไขพฤติกรรมของเขาคุณไม่เอานะคุณเห็นไหมไพ่พวกนี้คุณอยู่ได้แล้วคุณมีความสุขมาก นะสามถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะแม่หมอบอกเลยว่าไพ่นี้มีแต่ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ ตอนนี้ ท่านบอกว่าตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองและให้ตัวเองมากกว่าการให้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ แต่ว่าให้ผิดที่ผิดเวลาผิดคนแต่แน่นอนล่ะค่ะถึงแม้มันจะให้ผิดที่ผิดเวลาผิดคนแต่เราก็ได้เรียนรู้ นะคะว่า คนคนนี้เป็นคนอย่างไร นะทุกคนเราก็มีประสบการณ์ ทีนี้แม่หมอบอกเลยคุณจะให้ตัวเอง พอแล้วคุณตัดแล้วนะคุณไม่แคร์แล้วนะคะไพ่พวกนี้ ไม่แคร์แล้วบางคนยังถือไว้นะคะแม่หมอต้องบอกเลยนะ บางคนอาจจะยังนึกถึงอยู่แต่บางคนไพ่พวกนี้ขึ้นมาหลายๆใบคือพอแล้ว ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ